สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บน้ำหยดกันตั้งแต่ทำเครื่องเก็บน้ำหยดมายังไม่ได้ไปเก็บเลยนะเดี๋ยววันนี้ไปเก็บเป็นครั้งแรกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะนี่เครื่องก็อยู่นี่ ใช้รถไถใช้ห่างรถไถเล็กปั่นนะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะว่าเป็นยังไงนะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเวลาเราใส่เกียร์ พี ที โอ ตัวนี้ก็จะหมุน ตัวนี้ก็เป็นเดือยสั้น เราทำเป็นเดือยสั้นเดี๋ยวเราก็เอาโลน้ำหยดมาใส่แล้วก็ใส่น็อตนะ อีกฝั่งหนึ่งก็นั่งอยู่ตรงนี้นะเอาจาระบีทานะลดการสึกหรอ อันนี้เป็นเบรก อันนี้ขึ้นลูกเตะก็คือทำงานอันนี้กดลงก็เป็นเบรก นี่เบรกเพราะว่าสายพานตัวนี้ก็จะดึงวินไว้นะเพื่อทำเบรกนะ ทำงาน เบรก โอเคก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่า จะเกิดปัญหาอะไรน่าจะใช้งานได้ดีนะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย ก็ทำงานได้คนเดียวสบายๆนะแต่ว่าอาจจะยุ่งยากตรงที่ว่าต้องขึ้นไปขยับรถนะเพราะว่าเวลาสุดร่องนะ ก็ใช้เป็นเพา พี ที โอ ปั่นนะนี่เพา พี ที โอ รถไถเล็กปั่น ก็รอบจะมีด้วยกันสองรอบห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบกับเก้าร้อยแปดสิบนะอยู่ที่เราจะเลือกใช้นะว่าเราจะใช้รอบอะไร ช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆเราอาจจะใช้เป็นเก้าร้อยแปดสิบนะเพราะว่า เวลาสายอยู่ในม้วนนะเพิ่งเริ่มม้วนอ่ะ มันจะหมุนช้า ลองเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะมันจะหมุนช้าแต่เวลาโลเริ่มกลมขึ้นเรื่อยมันจะเริ่มหมุนไวแล้ว เหมือนวินมันโตอ่ะอ่านึกถึงว่ารอบมันใหญ่มันจะหมุนไว ก็ปรับได้สองรอบนะ แล้วก็วินวินตัวล่างเราจะใช้วินเล็ก วินเล็กมาขับใหญ่ตัวบนนี่ ก็ตุ๊กตาล่าง ตุ๊กตาล่างสองตัวตุ๊กตาบนสองตัวนี่แบบนี้เลย แล้วก็ต้องมีระบบเบรกนะเพราะว่า เวลาที่ เวลาที่เราต้องการให้หยุดเนี่ย ถ้าเราวิ่งขึ้นไป กดเพลา พี ที โอ บนรถไถเนี่ยเพื่อให้เพื่อ ให้โลน้ำหยดหยุดหมุนเนี่ย มันก็ช้านะฟาเราจะวิ่งขึ้นไปที่รถฟาโลจะหยุดเพราะว่ามันมีแรงเฉื่อยนะเราต้องต้องทำระบบเบรกนะเรามีระบบเบรกงั้นเดี๋ยวไปดูระบบเบรกใกล้ๆนะว่ามันเป็นยังไงนะ ก็โลลูกนี้ก็เก็บ โลที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเก็บได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่เลยนะ สี่ถึงห้า ไร่ อันนี้เราเบรกไว้นะนี่ระบบเบรก ตัวนี้เป็นระบบเบรกนะฮะ ก็ใส่พานเส้นเล็กนี่มันดึงดึงตัวนี้ไว้นะไม่ให้หมุนนะ พอไม่หมุนมันก็ฟรีตัวล่างนะเพราะว่าสายพานเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งตึงนะ เราตั้งย่อนๆไว้นะ อ่านี่ขึ้นลูกเตะ ตัวนี้หมุน เบรกเบรกหน่อยได้ว่าว่าทำไง นี่ เบรก อ่า เพราะว่าสายพานเราอย่างที่บอกเราตั้งเราตั้งให้ฟรีได้นะ เนี่ยเวลาสายขาดหรือเวลามันหลุดตรงตัวต่อเนี่ยถ้าเราไม่มีเบรกนี่เราลำบากเลยนะ จึงเราจึงต้องทำระบบเบรกไว้นะ มีหลายๆท่านนะที่ผมเห็นนะก็คือทำแต่ว่าไม่มีระบบเบรกนะแต่ของเรามีระบบเบรกนะ งบประมาณตัวนี้ก็ไม่มีไม่มีค่าแรงนะก็คือทำเองก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะ อันนี้ผมหมดไปประมาณ สี่พัน นะ ก็เหล็ก หมดเหล็กหมดค่าเหล็กกับค่าตุ๊กตา ค่า วินค่ามูเล่อะไรเนี่ย สายพาน ก็ถ้าถ้าผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็จะขยับรถนะขยับรถให้อย่างเดียวนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่าทำงานคนเดียวสบายๆนะ เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนก่อนที่เราจะ มา มาทำเป็นโลที่ว่าใช้รถไถปั่นเนี่ย เราใช้เป็นโลปั่นมือนะโอ้โห กว่าจะหมดนะล่องๆหนึ่งนะ ยิ่งใหญ่ยิ่งเหนื่อยนะ อันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งไวนะเพราะว่ารอบมันไวมากยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งไว แต่ว่าเมื่อก่อนเราปั่นมือ ยิ่งใหญ่ยิ่งเหนื่อย แดดร้อนๆด้วยโหไม่ไหวนะ พอมีรถไถเล็กแล้วมันต้องใช้ให้คุ้มนะใช้ให้เกิดประโยชน์นะจริงๆมันใช้ได้ตั้งหลายอย่างนะ ปั่นปุ๋ยปั่นยาปั่นโลน้ำหยดปั่นน้ำทุกอย่างปั่นหญ้าได้ทุกอย่างนะเพราะว่าเพลาตัวนี้สร้างมาเพื่อให้ปั่นปั่นได้ทุกอย่างนะแต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ ก็ตอนทำทีแรกทำอ่ะตอนทำก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็มีตุ๊กตาบนมีตุ๊กตาล่างมีวินท้องใส่พาน ใส่น็อตสลัก โลนี่ก็หมุนได้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูอีกทีนะถ้าผมไม่ลืมนะว่ามันทำงานยังไงนะ ตัวนี้เราตัวนี้เรายาวมาหน่อยเองนะเรายาวมาเรายาวมาประมาณสักสิบเซนนะเราก็เจาะรู เพื่อที่จะเอาตัวนี้สวมนะ สวมเข้าไปแล้วก็น็อตร้อยน็อตทะลุนะก็แค่นั้นนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็เป็นบาร์ ตัวนี้ก็เป็นบาร์เฉยๆนะเดี๋ยวเราถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็ดึงถอยหลังมาแล้วก็ยกขึ้นก็คือจบนะ ถ้ามันมีพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยถ้ามันมีพื้นที่กว้างๆนะเราจอดรถห่างๆนะเราจะได้หลายร่องนะทีละสองสามร่องเลยนะ แต่นี้มันไม่มีพื้นที่นะข้างหน้านะมันติดคันนาคันนาเก่านะคันนาเก่าแก่นะเราเอาออกไม่ได้นะ เราก็เลยต้องขยับเป็นร่องต่อร่องนะ ก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งหมุนเร็ว ตามสเต็ปแรกๆจะช้าหน่อยนะเพราะว่าแรกๆเพราะว่ามันมีแต่แกน มันมีแต่แกนตัวนี้ไงก็คือหมุน น้ำหยดก็พันแกนตัวนี้ไปเรื่อยๆมันมันเล็กอะมันเล็กมันก็ช้า แต่เวลาเวลารอบใหญ่ตอนนี้มันไวเลยนะ แต่รอบใหญ่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเรายังปรับที่เกียร์ได้นะให้เพลาพีดีโอมันหมุนช้านะแต่ผมว่าใหญ่ๆมันไวดีนะ ถ้าสายน้ำหยดเราไม่ติดนะ ก็คือเรายกไว้แล้วอะก่อนหน้านี้เราก่อนหน้านี้ตอนแรกที่วางสายน้ำหยดมันอยู่ตรงกลางนี่ หลังจากเนี้ยหลังจาก หลังจากอ้อยเริ่มใหญ่เราก็จะมายกไว้ตรงกลาง พออยู่ตรงกลางแล้วทีนี้มันก็ไวแล้ว หมายถึงว่าเวลาเก็บอะมันไม่ไปยุ่งเหยิงกับอะไรเพราะว่ามันอยู่ในร่องแบบนี้เตียนๆเนี่ยแบบนี้เนี่ย เราก็เก็บง่ายทำงานง่าย มันมีเมื่อก่อนเราเก็บตอนที่ว่า อ้อยมันใหญ่เกินนะแล้วมันล้มนะหน้าฝนนะมันล้มเกินมันล้มอ่ะพอมันล้มแล้วมันจะแตกรากนะ ทีนี้เก็บน้ำหยดยากเลยเพราะว่ามันล้มไปทับน้ำหยดนะ แต่นี่กำลังเก็บเลยกำลังสบายๆเลย ครับ ครับท่านที่สนใจอยากจะเอาไปทำใช้เองก็ลองดูนะ ลองศึกษาดูนะ อาจจะอาจจะดูเพื่อเป็นแนวทาง หรืออาจจะไม่ได้ทำแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านนะที่ทำทำอยู่นะ ลงใน YouTube นะ ก็ลองไปดูลองไปศึกษาเอานะวิธีการไหนง่ายเราก็เอาอันนั้นนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอบคุณครับ